ไอ้กัสมึงดูดิไอ้เหี้ย ดูวิ่งเหมือนสายเสียแม่งวิ่งได้เว้ย ชิบหายดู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  กูตามหลังกูชอบดูว่าไอ้เหี้ยแม่งหน้าโคตรชิบหายเลยดูเหมือนมันนะวิ่งเลยเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งไปได้ดูมัน ดูมันนำ เดี๋ยวกูจะดูมันไอ้เหี้ยโคตรบ้าไม่รู้ <laughs> ไอ้คนปาดหน้าทังทีก็ล่วงเลยนะ <laughs> มึงดูการดการดมึงดูการด นี่ นี่ฉันเซียนด้วยเซียนกับรถนี่ หาดูที่ไหนไม่ได้แล้ว เออเอากับมันเว้ยเออเออเออ มึงเล็งกง เล็งกงกล้อมกล้อม กล้อมกล้อมกล้อม ไอ้เหี้ยวิ่งไปได้ เรียกฝ่าย ไอ้กูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยตายห่าป่ะวะเนี่ย เป็นไรบ้างนะออกได้ป่ะตามมันมาเนี่ย เจอเปล่า ขึ้นได้เปล่า เออ